วันนี้เราจะทำกิจกรรมกัน2ครอบครัวจะพาไปลุยแบบ adventure กัน นี่เป็นแบบไม่เหมือนชนเผ่าอ่ะชนเผ่า สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บโอ้โหบ้านคุณครอบครัวใหญ่อะบ้านผมครอบครัวเล็กอะจริงๆนะน้องลิสามาด้วยก็น่าจะวิ่งซนสนุกเหมือนกัน
จริงๆ น่าจะเอามาแล้ว2 ขวบก็แบบมันแล้วนะ
2 ขวบก็ตัวเท่าไนล่า
เท่าไนล่าแล้ว ใช่
<laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียง
ลองไปยืนวัดซิว่าใครสูงกันใส่แมสด้วย
ไปยืนวัดสิไปยืนวัดกันพี่ริชาหน่อยสิโอ้ยไซเดียวกันเปล่าโอ้ย
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นต้องมาแข่งกับเด็กอายุ6 ขวบบ้านนี้
ไหนดู6 ขวบสิคะไหน6 ขวบ
6 ขวบ 6 ขวบ
6 ขวบเอ้
โอ้ ยถ้าอย่างนั้น7
ย
ขวบ7 ขวบ
เอา 7 ขวบยอมแพ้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 
โอเคโอเค
ไง
โอ้
คือวันนี้เราจะทำกิจกรรมกัน2ครอบครัวก็คือเดี๋ยวเราแคมปิ้งกันก่อนกินอาหารเย็นวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปลุยแบบ
ฮะ
adventure กัน
โอ้ย ยังทำอะไรไม่บอก
อยากล่องแก่งไหมล่องแก่งไหม
ล่องแกง
เอาไหมแล้วไปตามหาฝูงผีเสื้อเยอะมากๆเขาบอกว่าตอนนี้จะออกมาเป็นร้อยๆตัวเลยโอเคหิวกันหรือยังเดี๋ยวไปดูเชฟดีกว่าว่าเชฟเขาทำอะไรให้เรากินวันนี้
มาแล้ว โอเค
แล้วเดี๋ยวมานั่งกินชิวๆกันก่อนวันนี้เป็นวันแรกที่ให้เจอกันเขาให้แบบ break the ice ก่อน break the ice ก่อนให้เด็กๆได้เล่นกันก่อนแล้วรอบดึกเดี๋ยวมีฉายหนังด้วยโอเคไหม
อ่า
แล้วถ้าเผื่อว่าฝนหยุดเดี๋ยวมาจุดกองไฟกัน
เหมือนสควอตตลอดเลยอ่ะ
เหมือนตะคอตลอดเวลา
อ๋อเห็นมัน
มา หนูจะเอาวันไหนลูกหนูกินอะไรหนูชอบกินอะไรบอกคุณอากินแมลงอะไรบ้างจิ้งหรีดเหรอ
โอ้ย ใครชอบกินแมลงอีก
เนื้อโอ้ชอบกินแมลงกันหมดเลยเด็กบ้านนี้โอ้สุดยอด
ใช่ ด้วยวันนี้แดดหิวมาก
หมดพลัง
ลุงหิวไหม
ลุงนี่หิวมาก
<laughs> ไม่มากแต่
มาแคมป์ก็ต้องแยกขยะนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งถ้าเราแยกได้ลึกเท่าไหร่เนี่ยเช่นถ้ามีขวดพลาสติกนะครับหรือว่ากระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยถ้าเราสามารถแยกขยะรีไซเคิลได้ด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่าตอนที่เราเอาขยะออกไปเนี่ยนะครับเอาไปจัดการเนี่ยมันก็สามารถเอาไปจัดการต่อได้อย่างมีประโยชน์สูงสุดครับ เราตื่นเช้ามาอยู่ที่พักของเราครับ ชื่อว่าเดอะกระโจม เดอะกระโจมนี่ก็จะเป็นแบบกระโจมนะฮะแล้วก็อยู่ริมกับแม่น้ำเลยเป็นอารมณ์การพักแบบแคมป์ที่สะดวกสบาย คือมีแอร์มีน้ำอุ่นนะครับ ที่เนี่ยเขารวมเป็นแพ็กเกจเลยนะ มีอาหารแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยเหมือนที่เราจะทำในเช้าวันนี้ครับ เดี๋ยวครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของน้องกายเนี่ยนะครับ จะไปล่องแก่งกัน เดี๋ยวไปเจอเขากันก่อนว่าเขาเตรียมตัวกันพร้อมหรือเปล่ายังไงยังไงคุณตาหัวหน้าเด็กของเราเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันครับ คิรินพร้อมไหมครับ จะกระโดดน้ำไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
โอ้ยนี่ของจริง
หนูพร้อมมากเลย
เหรอ
หนูอยากโดดน้ำตอนนี้หนูอยากเล่นสไลเดอร์แล้ว
โอ้ โอ้ยเฮ้ยหลานตาหยีแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
คือเรื่องการโม้การบัฟเนี่ยช่วยบอกลูกหลานสาวว่าเบาๆหน่อยได้ไหม
อันนี้ เรื่อง โอ้ยไม่ได้ครับอันนี้อยู่ใน
ฮะ
DNA ครับ
มันมาจากตาหยีเลยอ่ะผมว่าผมไม่ค่อยเป็นนะพร้อมไปล่องแก่งกันหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้ว
เย้ ไปลุยกันครับ เราต้อนเด็กไปขายแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปส่งฝั่ง
เราจะไปส่งที่ไหน
พม่าแล้วเนี่ย
อ้าวหนีเลย <laughs> What is your dream อันนี้
ใช่
โอเค
ฝันของหนูคืออะไรคะ นั่งรถกระบะเหรอ
นั่งรถกระบะข้างหลัง
ความฝันของลูกผมคือนั่งหลังรถกระบะ
เหรอ
นี่เป็นความฝันสูงสุด
Oh, let the dogs out.
เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าต้นน้ำเพชรแล้ว
ครับนี่ต้นน้ำเพชรบุรีใช่ไหมครับ
น้ำที่เรา ใช่ครับน้ำจะไหลเขื่อนแก่งกระจานถูกต้องครับน้ำแม่น้ำนี้ก็จะไหลลงไปเลยก็คือไหลไปผ่านเนี่ยอำเภอท่ายางบ้านลาดเข้าไปตัวเมืองเพชรบุรีด้วยแล้วก็ออกที่บ้านแหลมเลย
มาจากเขื่อนแก่งกระจาน
นะฮะ
เขาบอกว่าต้นน้ำนี้มีจระเข้ด้วยนะ
ใช่มีแต่เพชร
<laughs>
ทีนี้เดี๋ยวก่อนลงเรือเพื่อความปลอดภัยเนาะเราลองเช็คชูชีพให้กระชับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีลงไปเล่นน้ำกันแล้วระยะทางจากนี้ไปถึงแคมป์อยู่ประมาณ6 กิโล
คือหมายถึงว่าเราจะกระโดดลงจากเรือแล้วก็เล่นน้ำกันไป
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดมันมีบางจุดที่โอเคเราจะให้ขึ้นมาก่อนเลย
อ๋อ
เอา
แล้วก็เล่นน้ำหน้า
โอเค
วิธีขึ้นยังไงครับลงขึ้นยังไง
แคมป์ได้เลย เวลานะครับ เอาสักคนหนึ่งนะ
ครับผู้ใหญ่ไหมหรือเด็กอลิชาลงหรือใครลงน้ำเอเดนโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ลงน้ำ เดินโชว์ไหมลูก
เอเดนโชว์หน่อยสมมติตกน้ำ
เอเดนโชว์ว่าลงน้ำลงตกน้ำตกน้ำ
ตกน้ำแป๊บหนึ่ง
เร็ว
ลองลงมา
หนูตกน้ำ
ริชา
ริชาลง
ตกน้ำลงน้ำ
ตกน้ำลงไป
ตกน้ำทำไงดี
ตกน้ำเอาต้องอยู่ย่อๆเลยย่อๆตกน้ำตกน้ำ
ตกน้ำปุ๊บแล้วนั่งลงลูก ตกน้ำให้หันหลังเข้าหาเรือ
หันหลังเข้าหาเรือ
หันหลังเข้าหาเรือแล้วก็มือจับชูชีพไว้
จับชูชีพไว้
มือจับชูชีพไว้ลูก แล้วเดี๋ยวพี่จะยกขึ้น
คนบนเรือจะยกขึ้น
ยกขึ้นได้เลย
แต่อย่าคนยกจะยกแรงนะยกข้ามไปเลย
จะเป็นคนยกนะ
กระโดดขึ้นได้ครับ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็นกายยกนี่อาจจะยกข้ามกระเด็นข้ามเรือไปเลยก็ได้นะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็คือจับเชือกแล้วก็ดึงแล้วก็ขึ้น
เดี๋ยวแล้วถ้าเป็นผู้แก่ล่ะฮะผู้สูงอายุทำยังไงผู้สูงอายุ
ลอยน้ำแล้วก็เกาะ
ผู้สูงอายุ
แล้วผมช่วยได้
ให้ลอยไป
เรื่อย
ใส่รองเท้าเรารัดส้นไว้ดีกว่าลูกนะมันจะได้ไม่หลุดดีไหม พร้อมไหมเด็กๆขอเสียงหน่อย เดี๋ยวเราทำมือแบบพี่เขาด้วยแล้ว เย็นปะ โอ้เชด ตรงนี้ลงได้ป่ะฮะ ลงไหม ลงก็ลงเลย ลงมา เย็นเปล่า เย็นเปล่า อย่าเกาะดิห้ามเกาะ โอ้ย ไอ้กาย ลุงลี่ลุงลี่ลุงลี่
มึงกับกูนี่แหละไปเราพี่ลี่ ทำไมเด็กเขาไม่ยากอ่ะทำไมเรายากอ่ะ
นี่อะไรทรงผมใหม่เหรอฮะ
ทรงผมไม่เอา
อ้าว
มาขยับเอ็นอยากได้ทรงผม
ไอเดนทำ
ทำให้มันมีทำให้
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันหาแหวกก่อนหาแหวกให้ได้ก่อน
นี่เป็นแบบไม่ ชนเผ่าชนเผ่า ปล่อยเย้
ปล่อยมือ
ปล่อยเพิ่ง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 ปล่อย
ปล่อยมือ
คือตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ครับผม
เพราะว่าไอ้น้ำที่เราไปเล่นล่องแก่งเนี่ยเขาปล่อยจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้
น้ำที่พวกเราว่ายกันเมื่อเช้านี้
หนาวไหมล่ะ
ไหลจากตรงนี้
น้ำจากตรงนี้เลย
ใช่
พี่ลิ
ครับ
แล้วอุทยานแห่งนี้เนี่ยมัน special ยังไงพี่
คือมันเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในสยามคือหลายๆคนจะคิดว่าเขาใหญ่หรือเชียงดาวหรืออะไรก็แล้วแต่อุทยานที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยคืออุทยานชาติแก่งกระจานตัว park เองเนี่ยอาจจะดูเล็กตรงนี้แต่ว่าเนื้อที่ที่เขาครอบคลุมเนี่ย ใหญ่มากๆคือแล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพเยอะมากไม่ว่าจะเป็นช้างจระเข้สัตว์ป่าเยอะมากนกเงือกนกพันธุ์ต่างๆเยอะเยอะที่สุดใช่อยู่ในนี้ ถึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นอันนี้เลยนี่ การที่จะเป็นมรดกโลกได้เนี่ยมันต้องพิเศษมากคือไม่เหมือนกับที่ไหนในโลกนี้ แต่มันจะได้ยังไงเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ แล้วก็เขาบอกว่ามีกิจกรรมให้ทำมากมายถ้าเผื่อพาเด็กๆมาเนี่ยศึกษาธรรมชาติมาเรียนรู้เรื่องของ National Park เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเราเนี่ยมาเรียนรู้ที่นี่ดีมากๆเอางี้ดีกว่าเราไปถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าครับว่าผีเสื้อเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเป็นมรดกโลกได้ยังไง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้
ครับยิงนกได้ตกปลาได้
โอ้โหอันนี้หาเรื่องติดคุกเลยเฮ้ยอย่าไปยุ่งเลยคนเนี้ย ถังขยะมีทั้ง4สีนะเอาแล้วจะทิ้งอันไหนดีนะคือที่อุทยานเนี่ยเขาก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องของขยะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแคมป์เนี่ยเราก็อยากจะรณรงค์เรื่องนี้นะเวลาที่เรามาแคมป์เองพ่อเราควรที่จะมีถุงขยะที่มันแยกเลยขวดน้ำก็แยกไว้เศษอาหารเราก็ควรแยกไว้แล้วเวลาที่มาอุทยานเสร็จเขาก็มีการจัดการให้เราเรียบร้อยแบบนี้
แต่จริงๆเนี่ยพวกนี้เพราะว่ามันต้องซึมซับมาตั้งแต่รุ่นอย่างนี้ลูก
ใช่
เขาจะได้
ต้องให้เขาฝึกแยกขยะซึ่งอันนี้สำคัญมันเป็นวิธีการบริหารจัดการที่ลงตัวที่สุดแล้วแล้วมันก็จะยั่งยืนด้วยไปลูกโอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปดูผีเสื้อกัน
ไปถามคุณลุงดีกว่ามีคุณลุงเก่งมากคุณอาไป อยู่กับผู้ช่วยยานสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอแล้ว
การที่เราจะได้เป็นมรดกโลกนี่มันเพราะสาเหตุอะไรครับ
จริงๆแล้วอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานของเราเสนอเรื่องขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้ตั้งแต่ปี 2550
10 กว่าปีเพิ่งจะได้
ใช่ครับเพิ่งจะได้เมื่อ 26 กรกฎาคมปีที่แล้ว
เขาจะดูเรื่องอะไรบ้างครับว่ามันหลากหลายหรือมีความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับองค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็มันเข้าหลักการข้อที่ 10ครับเรื่องเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยสำคัญนะครับของพืชและสัตว์ที่เป็นชนิดที่ถูกคุกคามใกล้สูญพันธุ์อาทิเช่นตรงแก่งกระจานเราก็จะมีโครงการ อนุรักษ์พันธุ์เสือโคร่ง
พันธุ์เสือโคร่ง
ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็มีอนุรักษ์พันธุ์จระเข้น้ำจืดอนุรักษ์นกที่นี่มีนกมากกว่า500ชนิดครับ
โอ
โอ้โห้
ไม่น่าล่ะคนเห็นถ่ายรูปกันเต็มเลย
เยอะ มากๆ คือแล้วพอเป็นยูเนสโกพอเราได้เป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยคนมาเที่ยวเยอะขึ้นไหมครับ
จริงๆตอนนี้ถือว่าเยอะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการที่แพร่หลายของนักท่องเที่ยวแล้วก็พฤศจิกายนที่ผ่านมาปีที่แล้วเราเปิดแหล่งท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่งด้วยครับทีนี้นักท่องเที่ยวก็มาเพิ่มขึ้นเมื่อช่วงเดือนธันวาก็ตลอดทั้งเดือนก็อยู่ที่เป็น
ครับ
14,000 คนครับ
แล้วคนมาเยอะขนาดนี้ปัญหานี่มีอะไรบ้างไหมครับ
โอ้โห
เราก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะจุดตรงนี้นะครับและจุดข้างบนเนี่ยเราให้ใช้ในโครงการขยะคืนถิ่นนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวนำขยะมาเท่าไหร่ก็เอากลับไปเท่านั้น
สมมุติว่าถ้านักท่องเที่ยวมาที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในแคมป์ตรงนี้หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมาแคมป์แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราจะมีวิธีการบริหารจัดการขยะยังไงบ้างครับ
ตรงส่วนบ้านก่างแคมป์นะครับกับเขาพะเนินทุ่งเราจะเป็นโครงการขยะคืนถิ่นเอามาแล้วต้องเอากลับไปลงไปทิ้งข้างล่างหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นบริเวณริมเขื่อนแก่งกระจานกับน้ำตกป่าละอูทางนั้นเราจะมีจุดคัดแยกขยะ
ก็จะมีถังขยะเหมือนที่เราเห็นกัน
ก็คือสมมุติขึ้นมาบนนี้เอาขยะอะไรขึ้นมารบกวนเอากลับลงไปด้วยนะครับ
100%
100% แล้วถ้าจะไปทิ้งในจุดบริเวณด้านล่างได้โดยที่มีจัดสรรแยกขยะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่ดีนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เวลาเรามาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมาที่ที่มันแบบสะอาดสะอาดไงไม่อยากแบบ
ไม่ใช่เดินไปแล้วเห็นขยะตรงไหนอะไรยังไงไม่ได้
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่อยากมาแล้ว
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือเป็นการบริหารจัดการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคือเวลาที่เรามาเดินไม่ว่าจะเป็นอุทยานในส่วนไหนก็ตามเราเอาอะไรไปด้วยก็ควรจะเอากลับมาให้หมดถูกไหม
ถูก
อันนี้คือมีจิตสำนึกที่ดีแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับพอเราได้มีวิธีการบริหารจัดการขยะที่ถูกต้องเนี่ย
จำนวนขยะก็5 ปีย้อนหลังถือว่าปีนี้ลดลงครับจำนวนขยะที่เราเก็บได้แต่ละวันลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็แนวทางต่อไปก็คงจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ลดการใช้ขยะพลาสติกหรือใช้อุปกรณ์แก้วน้ำอะไรที่มันไม่เป็นขยะไม่เป็นมลพิษ
สายแคมป์บางที ชอบใช้แก้วพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันก็ไม่ดีไง
เปลี่ยนมาเป็นสแตนเลสหรืออะไรที่เราใช้ได้บ่อยๆครั้ง
เอามาล้าง reuse แล้วก็กลับไปได้อะไรคะเอาไปก็มาไปทิ้งใช่ไหมคะอันนี้อะไรคะขยะโอ
ครับหุย อันนี้อะไรคะ ขยะโอเค เดี๋ยว้ บนนี้ไม่มีขยะเราต้องเก็บใส่กระเป๋าเอาไปทิ้งข้างล่างนะ
เราเจอขยะแล้วเราต้องเอาไปทิ้งเพราะว่าทุกคนที่เอาขยะมาต้องเอากลับไปให้หมดทุกคน
ใช่ครับผมครับ
ถูกต้องไหมครับแล้วรางวัลตัว G สีทองที่เราได้รับมานะครับมันส่งผลอะไรกับเราบ้าง
ครับรางวัลตัวจีสีทองหรือว่ารางวัลอุทยานแห่งชาติสีเขียวนะครับ Green National Park คือด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเหมือนจัดประเมินเพื่อการส่งเสริมประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรที่มันให้คุ้มค่าที่สุดและเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดโดยให้เจ้าหน้าที่ลดการใช้วัสดุที่เป็นมลพิษวัสดุที่สิ้นเปลืองพลังงาน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พวกสารเคมีต่างๆแล้วก็ การบริการแก่นักท่องเที่ยวอุปกรณ์ต่างๆคือปรับให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ก็คือปรับให้เป็นวัสดุที่มัน low carbon
มีการกำจัดของเสียกำจัดขยะนะครับแล้วก็ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้รับรางวัลอุทยานแห่งชาติสีเขียวนะครับในระดับดีเยี่ยมเมื่อปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา
ก็แสดงว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบให้กับอีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยเลย
ใช่
ได้มาดูกันในเรื่องของการบริหารจัดการขยะ
ฮะ
ในเรื่องของการจัดการกับสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วควรปฏิบัติตัวยังไง รวมไปถึงตัวเจ้าหน้าที่เอง
ใช่
ที่จะต้องบอกนักท่องเที่ยว แล้วก็ปฏิบัติตัวเองด้วยให้เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
ใครอยากจะมาดูผลงานดีๆ มาดูที่นี่ได้เลยครับ ขอบคุณจากพี่ยานมากๆครับวันนี้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูผีเสื้อกันต่อ
ครับ
ไปยังมีอีกหลายจุดไปครับ นี่เป็นแคมป์บ้านกลางนะครับ ก็จะมี ผีเสื้อเขามากินดินโป่งเต็มไปหมดเลย มีตัวเล็กๆด้วยใช่ไหม
ตัวเล็กเยอะเลยอ่ะ
ช่างแว่นครับ อยู่ใกล้เรามากเลย
เฮ้ยกอดจมูก
ชอบไหมเด็กๆ โอ้ น่ารักมากๆ ดูติดมือเลยดูสิ so cute
<laughs>
น่ารักไหมลูก
น่ารักไหมครับ
เนี่ยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มาก เรามาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลย ในแต่ละฤดูกาลก็จะมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้มาศึกษาธรรมชาติ ยิ่งพาครอบครัวพาเด็กๆมาแบบเนี้ย
ครับ
perfect มาก
จริง
EP นี้ก็สนุกมากเลย ได้มา collab กับกายฮารุแฟมิลี่ขอบคุณมาก ๆ นะคร
ขอบคุณมากนะครับ
ับที่มาเที่ยวด้วยกัน
อุตส่าห์พามาเที่ยวแล้วก็พามาเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับ 3 ยอดกุมารนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆก็ได้เจอกัน แล้วก็มีเพื่อนใหม่กันด้วย
ใช่ ใช่ ถูกต้อง เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆ นะ
ดีเลยครับพี่
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีเลย
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวลากายกับฮารุตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้างั้นโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ Have fun
สวัสดีครับ
อีกแป๊บเดียวเนี่ยคุณตาจะเป็นรัง
คุณตาจะเป็นรังผึ้งแล้ว ว้าว
คือ
ทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ทั้งสองครอบครัวได้มาใช้เวลาร่วมกันนะครับ เด็กๆ ได้มาสนุกด้วยกัน ได้เรียนรู้ธรรมชาติ และรู้จักการจัดการขยะจากการท่องเที่ยวที่ถูกต้อง เป็นการปลูกฝังให้รัก และเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และที่พักสวยๆริมแม่น้ำเพชรบุรี เดอะกระโจมแอทแก่งกระจาน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม